ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามพ่อดวงเฮงให้กับ FC ละเด้อ FC ทุกท่านทุกคนที่คอมเมนต์มานะคะ ถามหาพ่อดวงเฮง มื้อนี้พ้อเพิ่นแล้ว หลังจากที่ตามหาเพิ่นหลายมื้อหลายวัน เพิ่นติดธุระ เพิ่นมีธุระนะคะ ก็เลยบ่พ้อกันนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนำ แล้วก็เป็นโค้งแรกของเพิ่นนำนะคะ แต่ว่าจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็จะมีตัวเด็ดๆ ดังๆ มาให้กับ FC บ่ให้พลาดนะคะ ได้ยินว่าได้แล้วเด็ดๆ เลยค่ะ มาค่ะ มาไปตามกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีพ่อดวงเฮงนะคะ
ครับผม
FC ก็ถามหาหลายค่ะ พระเอกทางช่องนะคะนี่ เพราะว่ามีผู้เดียวเท่านั้นที่ให้ 42 ตัวเดียวค่ะ พี่น้อง หังบ่มักนำ ทางช่องทางแอดก็บ่มักนำ ขนาดมาหาโค้งสุดท้าย หาเพิ่น เพิ่นฟันธงว่าตัวเดียว 42 แม่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พ่อดวงเฮงค่ะ
ยังบ่ซื้อ
ได้บ่ล่ะพ่อเอ้ย ได้บ่ล่ะ
ครับ ขอขอบคุณท่าน FC ทั้งหลายเนาะที่ติดตาม เอา วันนี้ก็สิปล่อยไปอยู่ ให้พี่น้องเฮาผู้ใดสนใจ
เอาเว้าสีโดนๆ ให้ได้เวลาเนี่ยค่ะ
ครับ ก็
อันตัวนี้จะมาจังใดค่ะ เลขสิมา
ที่ไปที่มาก็คือความเฮ็ดเอานั่นล่ะ คิดเอาทำเอา ค่ะ คิดเอาทำเอา ที่คือปล่อย 42 งวดที่แล้วนี่ล่ะ งวดนี้ก็คิดได้ทำได้
จ้ะ
ก็ได้คิดว่างวดนี้สิปล่อยไป
มีแนวเฮ็ดแนวสร้างหยังบ่
มีแนว
มีแนวเฮ็ดแนวสร้าง แม่น ก็ฝาก FC เพิ่นแหน่ คันเพิ่นได้โชคได้ชัยนำนะคะ
ครับ
ก็มาทำบุญหรือว่ามาสร้างอิหยังร่วมกันแหน่จั่งซี้นะ
ครับ ครับ
ก็สิถามไปแม่นบ่ค่ะ ก็สิเว้ายาวๆ ไป ถ้าเทื่อ FC เพิ่นอยากเป็นสะพานบุญนำจั่งซี้นะ
ครับ ก็สิฝากให้พี่น้องเฮางวดวันที่ 16 นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็คือรอบนี้สิปล่อย 05 กับ 15
หือ อ้าว พี่น้อง
05 กับ 15
ออกมาแล้วบาดนี้
05 เด้อพี่น้อง กับ 15 แต่ว่าเน้นคือเน้น 15 เน้น 15
อ้าว บาดนี้ FC เอ้ย บาดนี้เพิ่นก็ซื้อง่ายอยู่ดอก
มันตรงกันบ่กับพี่น้องที่รอนะ บางทีมันอาจสิไปนั่นกัน
มันเรียงตรงนี่ ให้ตรงมันก็บ่ตรง แต่ว่าก็มีตัวตรงอยู่กับพ่อหนึ่งนะคะ มีผู้ให้คือกันอยู่ พ่อหนึ่งก็ได้เข้ากันอยู่ มันก็งามอยู่เดะล่ะค่ะ เลข
ปล่อยตัวเดียวคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าถ้าว่าปล่อยตัวเดียวก็บ่แม่น คืองวดนี้ปล่อยศูนย์นำแต่ว่าเขาว่า
อ๋อ
คาดว่าย่านมันพลาดแหม แต่ว่าหนึ่งมันสิมีอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
หนึ่งมันสิมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะ ซื้อล่างซื้อบนให้แหน่เด้อค่ะ จั่งบ่อกหัก
เพราะว่าวังหัน
ซื้อลอตเตอรี่ไปจับไปพร้อม ค่ามันยังนะ
จ้ะ
ค่ามันยัง
ให้ฝากซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะค่ะ
แม่น
เฮาก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
กะคือโตเน้นโตหยังเลยคือโตใดค่ะ
เน้นก็คือ 15
โอ้
เน้น 15
เน้น
แต่พี่น้องว่าตัวใดมันน่ะก็จั่งค่อยเอาประกบเอาใส่เอา
แล้วบัดนี้
แต่ว่าผมเน้น 15 ล่างอย่างเดียวเด้
อ๋อ
ล่างอย่าง
เพิ่นว่าล่างอย่างเดียว
ล่าง ล่าง
วังหันก็ล่างเดิเนาะค่ะ
ล่างครับ ล่างอย่างเดียว เลขผมนี่เน้นทั้งล่าง
แต่ว่าเฮาก็ซื้อไว้บนไว้ล่างนั่นล่ะค่ะกันไว้จักหน่อยนะคะ
คือความหมาย กลับก็บ่กี่บาทดอก
จ้า
ซื้อบนซื้อล่าง
วังหนึ่งหันนั่น มีความฝันประกอบนำเด้เนาะค่ะเนาะ
แม่น อันนี้ก็คือกันนั่นล่ะ
งวดนี้มีความฝันประกอบ
มีฝันประกอบคือกัน แต่ว่าฝันนี่บ่ได้บอกว่าประกอบ
ไอ้ขอโทษ ไอ้บ่อยากให้มีเสียงเพลงแหมค่ะ
บ่ได้ว่าฝันนี่ฝันดีแล้วล่ะ บอกว่ารอบนี้ฝันดี
ค่ะ
บ่ให้ประกอบ คือฝันดี ผู้ใดอยากได้
เสียดายงวดวังหันแหม ป๊าด ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวเนาะค่ะเนาะ แม่น ขอโทษนะคะที่เว้าถึง แต่ว่าเฮากะในความฝันของเฮามันเป็นสิ่งที่ดีนะค่ะ แม่น เนาะ สิ่งที่ดี คันเพิ่นเห็นเพิ่นนี่ถือว่าสุดยอด มันก็เลยเข้าของพ่ออีหลี ยังป๊าด ยังเป็นขนลุกเลยแหม เว้าถึงบัดใดก็ขนลุก
ครับผม ครับผม งวดนี้ก็คือเก่าหั่นล่ะ เพิ่นมาบอกก็ง่ายๆ คือเฮ็ดแล้วก็เพิ่นมาบอกว่าตัวเดียวคือ 15
ค่ะ โอ้ ฟังเอาพี่น้อง 15 เอฟซี เด้อ นะคะ ฟังเอา
05 นี่เป็นตัวสำรอง
ค่ะ
อาจสิมาทั้งบนทั้งล่างเด้
ค่ะ
ทั้งหนึ่งบ่ได้ออก 15 ทั้งออก 05 เด้
ค่ะ แม่นเนาะ โอ้ย หังดีแล้วเนาะค่ะเนาะ
มันสิออกมาจังซี่เด้
เพราะว่ามันก็บ่หลายโตค่ะ
บ่ได้ไปเอาเลขผู้อื่นมาดอก เอาเลขเจ้าของนี่ล่ะก็สิว่าปล่อยบัดล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คนเฮ็ดการเฮ็ดงานหลายทาง ค่ะ บ่แม่นว่าสินั่นดอก ตามที่จริงแล้วของผมได้มาตั้งแต่ 7 มื้อพุ้นล่ะ
อ๋อ
ได้มาพอแต่เลขออกผมเฮ็ดได้โลดเด้
จ้า
พอแต่เลขออกได้ 3 มื้อคือได้เลย
ค่ะ
เอฟซี
แต่ว่าหังตามหากันบ่เจอนะคะ แม่น พี่น้อง
ต่างฝ่ายต่างหาอยู่หากินเนาะ
จ้า แม่น
บ่แม่นว่าเฮาสิมาเฮ็ดอย่างเดียว
เฮาบ่มีแต่หน้าที่เดียวนะคะ แม่น ทางแอดก็บ่มีแต่หน้าที่เดียวคือกันค่ะ แอดก็บ่ทันมีรายได้ เว้าซื่อๆ ว่าแอดก็บ่ทันมีรายได้ ช่องก็ของก็จะผ่าน
ครับผม
แต่บ่ทันได้ได้ใบมาดอกค่ะ บ่ทันได้ได้ บ่ทันได้โล่มาแหมค่ะ บ่ทันได้โล่ แต่ว่าผ่านแล้ว สร้างรายได้ได้แล้ว แต่ว่าก็เฮาบ่มีคลิปลงหลาย เฮาก็บ่ได้หลายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ ที่บ่ได้เอาสมุดเล่มที่พ่อให้ตั้งงวดก่อนมานะคะ มันเป็นเลข 42 ตัวเดียว ที่ตัวประกอบก็คือ 98 นะคะ 98 นี่มันเป็นอายุผู้ใหญ่เพิ่นนะคะ แล้วก็อายุพ่อก็ 96 หรือว่า เอ้ย 69 เลขบ้านก็ 96 เนาะค่ะ คันผู้ใดเบิ่งย้อนหลังก็สิเห็นนะคะ คลิปของพ่อ คลิปของพ่อนะ ตั้งงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ มันก็เข้า เพิ่นให้แค่ตัวเดียว 42 ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอาหลักฐานมานะคะ ก็เบิ่งย้อนหลังเอาเด้อค่ะเด้อ คันบ่เชื่อกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้อีหลีค่ะ 42 มีอีหยังอีกบ่ค่ะ
บ่ครับ เอาส่ำนั้นล่ะ ให้พี่น้องลองเอาไปเสี่ยงลองเบิ่ง
ค่ะ
ถ้ามีโชคก็โชคสู่คนเด้อ เอฟซีทุกท่านทุกคน
ค่ะ ขอขอบคุณพ่อนะคะ
ครับผม
ขอขอบคุณพ่อ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอา บัดนี้ก็จะมาเบิ่งตัวเลขนะคะ ตัวเลขของพ่อนะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง 0515 นะคะ เน้นล่างค่ะ เน้นล่าง เน้น 15 หรือว่า 15 นะคะพี่น้อง เอฟซี พ่อดวงเฮงมาแล้วค่ะ แคปนะคะ แคปหน้าจอนะคะ เป็นงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ เป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอสนับสนุนรัฐบาลไทยของเราเท่านั้นค่ะ ขอให้โชคโชคหมานหมานนำกันนะคะ คลิปนี้ก็มาเอายามคืนค่ะ พี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นจะออกแล้วนะคะ ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ นะคะ กะคลิปนี้กะขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ